สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับ Sound Extreme Channel กันอีกครั้งวันนี้มาพบกับ Unbox เราจะมาแกะกล่องลองชมเรื่องของผลิตภัณฑ์ Preamp Parametric Crossover Network จาก ZAPCO ในชื่อรุ่นว่า ASP Q1 นะครับสำหรับ ZAPCO นี่เรื่องของชื่อชั้นนี่ไม่ต้องคุยกันเยอะนะครับเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องเสียงติดรถยนต์ระดับ Middle End จนถึง High End มีให้เลือกสรรใช้งานหลากหลายมากสำหรับ ASP Q1 นั้นต้องบอกว่าเป็น Preamp Crossover ที่ได้รับความนิยมนะครับเป็นดาวค้างฟ้าแล้วก็ถือว่าเป็นต้นตำรับ Preamp Analog ระดับหัวแถวของวงการเลยก็ได้ ASP Q1 นั้นจะมีฟังก์ชันมีจุดเด่นตรงที่ว่าแยกวงจรแหล่งจ่ายไฟออกจากตัวเครื่องนะที่ชี้ให้ดูอันนี้คือกล่องวงจรแหล่งจ่ายไฟระบบ Switching แยกออกมาคล้ายกับ Preamp ในเครื่องเสียง High-End บ้าน เพื่อป้องกันการเกิดการรบกวนของวงจรแหล่งจ่ายไฟที่จะไปรบกวนการทำงานของวงจรภาคการทำงานหลัก และทำให้เพิ่มค่า Signal to Noise Ratio ให้สูงขึ้นด้วยสำหรับตัว Preamp หลักนั้นมีความโดดเด่นอยู่หลายประการด้วยกันนะครับเริ่มตั้งแต่เรื่องของวงจร Parametric Equalizer ที่ให้มากับตัวเครื่องนะฮะมีอยู่ด้วยกัน ห้า ย่านความถี่นะห้าย่านความถี่เพื่อที่จะให้เกิดความหลากหลายในการปรับตั้งการทำงานนะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วในส่วนของวงจร Input ทางด้านขาเข้า ความเหนือชั้นที่แตกต่างไปจาก Preamp Crossover Network ทั่วไปก็คือการออกแบบระบบ Input ที่มีให้เลือกทั้งแบบ Balance และ Unbalance โดยที่ใช้วงจรภายในตัวเครื่องเป็นตัว Summing หรือว่าเป็นตัวจัดระดับความสำคัญของสัญญาณ ซึ่งเป็นหน้าที่ของชิป ไอ ซี โอ พี สองเจ็ดห้า Op Amp ซึ่งเราจะไปคุยกันเรื่องไฮไลท์ของชิป ไอ ซี ตัวนี้ในอีกคลิปหนึ่งนะฮะสำหรับทางด้านฝั่งขาเข้าท่านผู้ชมดูนะ สามารถที่จะปรับ gain แยกได้เลยจากช่อง Input หลัก แล้วก็ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ Input มีสวิตช์เลือกการทำงานทางด้านหน้าเครื่องให้ นอกจากนั้นแล้วในเรื่องที่เป็นจุดเด่นการทำงานอีกจุดหนึ่งนะฮะก็คือเรื่อง Input นั้นเราใช้ โอ พี สองเจ็ดห้า ซึ่งเป็นเรื่องของ Op Amp ที่เป็นแบบ Low Noise เป็น Bipolar เจ เอฟ อี ที นะเสร็จแล้วในส่วนของทางด้านวงจร Electronic Crossover Network นั้นก็สามารถที่จะเลือกการทำงานได้ สอง ลักษณะแบบ Full Length แบบ Biamp แล้วก็เพิ่มแบบที่สามมาคือ Band Pass นะจะมีสวิตช์เลื่อนทางด้านบนของตัวเครื่องนะโหมดการทำงานให้ใช้งานนะเพราะนั้นเนี่ยท่านที่เลือกสรรเอาไปใช้งานก็สามารถที่จะทำการปรับตั้งค่าการทำงานได้ นอกจากนั้นแล้วก็ยังแยกนะฮะจุดตัดความถี่ด้านบนเนี่ยสามารถที่จะปรับตั้ง ในฝั่งของเอ่อการตัดแบ่งความถี่ที่เอาออกไปใช้งาน นอกจากนั้นแล้วนะครับในส่วนของเอ่อการปรับควบคุมการทำงานของซับวูเฟอร์ก็สามารถที่จะมีปุ่มปรับควบคุมแยกออกมาว่าท่านจะปรับความถี่ตั้งแต่เท่าไหร่ก็ตามสเปคจากโรงงานผู้ผลิตระบุว่า ปรับได้ตั้งแต่ สามสิบ เฮิรตซ์จนถึง สองร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์แล้วก็มีปุ่มกลับเฟสให้มาเสร็จ นอกจากนั้นนะครับจุดเด่นการทำงานอีกจุดหนึ่งของ preamp รุ่นนี้ก็คือเรื่องของสัญญาณขาออก นะครับซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ preamp ZapCo หรือว่าในส่วนของ High to Low รวมทั้ง Audio Processor คือ Line Out จะให้สัญญาณขาออกได้สูงถึง เก้าจุดห้า โวลต์ อาร์ เอ็ม เอส หรือ สิบสี่ โวลต์ Peak นะฮะซึ่งนั่นหมายถึงว่าท่านสามารถที่จะไปประยุกต์ใช้งานได้อย่างหลากหลาย นะครับมีความยืดหยุ่นในการใช้งานค่อนข้างสูงส่วนแจ็คทางด้านหลังของตัวเครื่องขอหยิบให้ท่านดูนะฮะเป็นแจ็คแบบสไตล์ทิฟฟานี่ชุบนิกเกิล นะเพื่อป้องกันการเกิดออกไซด์ของหน้าสัมผัสส่วนช่องรับสัญญาณจากตัววงจรแหล่งจ่ายไฟ ก็ต้องบอกว่าเนี่ยฮะแหล่งจ่ายไฟก็คือต่อเชื่อมเข้าไปตรงนี้ก็ต้องบอกว่านี่คือความสมบูรณ์แบบและฟังก์ชันอำนวยความสะดวกที่หลากหลายในการใช้งานของ Preamp Parametric Electronic Cross ของ ZapCo ASP Q1 ครับ